ชาดกห้าร้อยชาติ อรรถกถาจตุมัฏฐะ ชาดกว่าด้วยผู้เลวทรามสี่อย่าง วันหนึ่ง ขณะที่พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะกำลังนั่งสนทนาธรรมอยู่ มีพระแก่รูปหนึ่งเข้ามานั่งในวง ก่อนเอ่ยว่า
ท่าน กระผมจะถามปัญหากับท่าน ช่วยตอบข้อสงสัยกับกระผมบ้างได้ไหม
ก่อนบรรยากาศในวงสนทนาจะเงียบกริบ ก่อนที่พระอัครสาวกทั้งสองจะลุกขึ้น แล้วเดินหนีจากไป
อ้าว ลุกไปเฉยเลย
บรรดาพระภิกษุที่นั่งอยู่รอบๆ ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่ ว่าพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะรังเกียจพระแก่ จนกลายเป็นหัวข้อถกเถียงกันใหญ่โต มีพระภิกษุสงฆ์กลุ่มหนึ่งไม่พอใจ จึงพากันไปยืนรอเพื่อพบพระพุทธเจ้า ด้านพระพุทธเจ้า หลังจากประชุมเสร็จแล้ว ทรงเดินออกมาเห็นบรรดาพระภิกษุที่มายืนมุงอยู่ จึงเกิดความสงสัยก่อนตรัสว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกท่านถึงมายืนอยู่ตรงนี้
พระศาสดา พอดีพวกกระผมรู้สึกไม่สบายใจ เรื่องพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะในวันนี้ เนื่องจากท่านทั้งสองลุกขึ้นเดินหนีพระแก่รูปหนึ่งที่เข้าไปนั่งร่วมวงสนทนาด้วย
พระพุทธเจ้านิ่งไปชั่วครู่ ก่อนตรัสว่า เดี๋ยวก่อน ท่านทั้งหลาย อย่าเพิ่งเข้าใจผิด เรามีเรื่องที่จะเล่าให้ทุกคนฟัง ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดเป็นลุกขเทวดา อยู่แถวชายป่า วันหนึ่ง ลูกหงส์สองตัวบินจากภูเขาคิชกูฏเพื่อหาอาหาร ซึ่งทั้งสองมักจะเกาะกิ่งไม้ที่พระโพธิสัตว์อาศัยอยู่ เพื่อคอยหาเหยื่ออยู่เป็นประจำ จนกระทั่งหลายเดือนผ่านไป ลูกหงส์ทั้งสองเริ่มคุ้นเคยกับลุกขเทวดา จึงเริ่มสนทนาธรรมกัน อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อลูกหงส์ทั้งสองเกาะอยู่บนยอดไม้ กำลังสนทนากับพระโพธิสัตว์ มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง แอบยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ก่อนจะปรากฏตัวขึ้น
ท่านทั้งสองเกาะอยู่บนกิ่งไม้ เวลาคุยกันข้าฟังไม่ได้ยิน ช่วยลงมาที่พื้นดินได้ไหม พญาเนื้ออย่างข้าอยากจะสนทนาธรรมด้วย
เมื่อลูกหงส์ทั้งสองได้ยินดังนั้นจึงพูดคุยกันว่า ท่านพี่ เจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวนั้น ยกตนว่าเป็นเจ้าป่า ทั้งที่ตัวเองก็เป็นแค่สุนัขจิ้งจอกธรรมดาเท่านั้น อืม พี่เห็นด้วย ดูสิ ช่างยกยอตัวเองจริงๆ ถ้าคุยด้วยคงไม่เข้าใจกันหรอก ไปกันเถอะน้อง อย่าไปเสียเวลาเปล่า จ้ะ ท่านพี่ จากนั้นหงส์น้อยทั้งสองก็บินกลับไปยังภูเขาคิชกูฏทันที เรื่องในอดีตเป็นเช่นนี้ พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะคือหงส์ ส่วนพระแก่คือสุนัขจิ้งจอก ในชาติที่แล้ว หงส์ได้บินหนีสุนัขจิ้งจอกไป เพราะว่าต่างวรรณะกัน ชาตินี้ก็เลยเป็นเช่นนั้น